สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลายคนนคร Chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลายจะมานำเสนอเมนู ซุปมะเขือหนังใส่หนังเค็มนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีมะเขือที่เราต้ม หนังเค็มที่เราต้มแล้วนะคะ ต้นหอมผักชี น้ำปลาร้า ชูรส พริกป่น แล้วก็ผักกินกับนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปค่ะ ตำด้วยมะเขือค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะตำค่ะ แล้วเราก็ตำค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนมะเขือละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำหนังเค็มลงไปค่ะ หนังเค็มที่เราหั่นแล้วนะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงค่ะ ชูรสค่ะ
เราอยากขอบคุณเจมส์ที่ยอมเลี้ยงข้าวหน้าและโกโด แล้วเลือกสั่งปลาโก และปลาโกบองที่อยู่ใกล้บ้าน
น้ำปลาร้าค่ะ ปรุงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่หนังเค็มค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ซุปมะเขือใส่หนังเค็มค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานค่ะ